สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัเปาครับ
บ ต้นกล้าครับ
มาจากเรื่องเลิฟยกกำลังสามหลักสูตรรักภาคบังคับครับผม
ไหนลองเล่า character ให้ฟัง
character ผมชื่อตังก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนของพวกออฟอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเจอกับน้อง
สตาร์ครับผมใช่เอ้ยเอาใหม่
เฮ้ย คุณชื่อไทม์ คุณชื่อไทม์
เป็นชื่อไทม์ครับแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทของสตาร์ครับเรียนอยู่ห้องเดียวกันใช่
อ่าเออจะพูดอย่างนี้
เอาแล้ว character เราเป็นยังไง
ใช่ character
อ่าของผมก่อนเลยก็คือผมอะกวนๆอยู่แล้วสไตล์แก๊งเพื่อนใช่ครับแล้วน้องน้องไทม์อะครับ
ผมก็เป็นเด็กเรียนครับแบบตั้งใจเรียนไม่สนใจแบบไม่วอกแวกเรื่องอื่นเลยใช่แบบ
ชอบเลยอยากเรียน
คอยสนับสนุนสตาร์ใช่ในเรื่องใช่ครับ
mood and tone ของคู่เราอ่ะ
โอ้โห เป็น
ค่อนข้างจะลึกลับ
feel รุ่นพี่แอบชอบรุ่นน้องอะครับเออแล้วไม่มุดละมุดเป็นไง
มันค่อนข้างจะซับซ้อน
อ๋อ
ค่อนข้างจะมีหลายอารมณ์
อืม
เหมือนชีวิตจริงปะ
อุ้ย
เอ้ยกันตีกันอย่างเดียวครับ
อ๋อตีกันครับตีกัน
แต่ละการ
ความแบบซับซ้อนความแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อุ้ย ไม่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 ซ้อนนะครับชัดเจนเลยครับ
ไม่นะนี่เป็นไร นี่เป็นไรก็บอกตรงๆ
ชัดเจนครับ
ยิ่งโกรธก็บอกก็โกรธ
อันนี้เล่นด้วยกันคู่กันเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกครับเพิ่งเจอกัน
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างแบบที่ต้องมาเล่นคู่กัน
อ่ะ คุณรู้สึกยังไงคุณมาเล่นกับผมอะ
รู้สึกดีครับ
เอาที่มันออกอากาศได้นะครับ
ดีรู้สึกดีรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีความสุข
อ๋อ
ว้าว
ก็ รู้สึกดีใจครับเพราะว่าคุณต้นกล้าเขาก็เป็นคนหน้าตาดีนะครับโอ้โห นี่ไงปกติไม่ชมนะครับก็เป็นคนที่เก่งครับผมต้นกล้าเป็นคนที่เก่งก็ดีใจได้ที่มาคู่ด้วยกันครับ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs>
เป็นยังไงเขาชมเราว่าหน้าตา
อุ้ยเขินเลยครับ
ก็ดีพอประมาณครับ
อ๋อขอ
เอ้ยหนึ่งคุณคนก็หน้าตาดีไม่งั้นเธอคุณจะคู่ผมได้ไงล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ไหนลองเล่าแบบบรรยากาศที่แบบเจอกันครั้งแรกให้ฟังหน่อย
ห้องดำเลยครับเราเจอกันในห้องดำไม่ผมนั่งอยู่เฉยผมนั่งอยู่คุณเข้ามาคุณเดินเข้ามา
หุย อ่ะครั้งแรกคุณเลย
ทำไมถึงเข้าห้องดำหรือว่า
ครับผม ไม่คือ
ห้องสีดำเฉย
ตอนนั้นเหมือนมา cast ครับต้นกล้ามา
ใช่เราเป็น เหย้าเอ้ยเราเป็นเยือนเขาเหย้า
อ่า
เออเราเข้ามา
รู้สึกยังไงเราเจอเรานั่งอยู่บนเก้าอี้
ก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้มันแอกจัง ไม่คุยด้วยเลยเข้ามาแบบเหมือนเป็นรุ่นพี่แต่ว่า พอคุยแล้วก็แอกแบบนั้นนั่นแหละ
ไม่นะคือตอนแรกอ่ะผมก็รู้อยู่แล้วแหละเขาเป็นรุ่นพี่แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าผมรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเดินเข้ามาอย่างนี้เลย
คือผมมารู้แล้วว่าเขาเป็นรุ่นน้องผมก็รู้สึกว่าคือผมอะก็รู้คร่าวๆมาแล้วว่าเออจะได้คุยกับคนนี้คนนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวเขาเป็นรุ่นน้องเขาก็ต้อง
อ๋อ
ทักทายเราก่อนว่าเขาเป็นน้อง แต่เขาก็นิ่งนะผมเขานิ่งผมก็นิ่ง
ขึมมาเลย ครับ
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 ไม่แล้วเรามีคำแก้ตัวไหมว่าเขาแบบเขาไม่เขาบอกว่าเราติดแอคไง
ไม่คือ ผมไม่แอคครับคือก็คือผมนั่งอยู่คือคุณแบบเข้ามาแล้วคุณก็ทักทายหน่อยก็ได้แบบอะไรอย่างนี้
อ่ะทำไมคุณไม่ทักผมก่อน
เออ
ก็เก็บทรงอยู่ครับมันจะ
มันเก็บทรงเพราะอะไรเพราะว่าเขินเขาหน้าตาดีหรือว่าแบบ
ไม่คือ เรารู้แล้วล่ะว่าเขาอ่ะเขาเข้ามาครับคือเขามาแค่เป็นคู่เราแหละเออ
แล้วทำไมไม่ทัก
ก็ มันก็ควรจะต้องแบบว่า
แค่มองหน้าคุณยังไม่มองหน้าผม
ไว้เชิงไว้เชิง
เชิญ
เลย
เขินครับเขินเขิน
ไม่แล้วพอแบบทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วมันแบบความรู้สึกจากวันแรกจน
อืมรู้สึกไง
เออเป็นไง
มันเปลี่ยนไปยังไงคือ
น้องตลกน้องมันตลก
มันต่างกับวันแรกตรงไหน
มันดีขึ้นไหมหรือว่ามันแบบ
ดีดีขึ้นอ่ะวันแรกคิดว่าเอาไม่ได้แล้วทำไงดีแต่พอแบบเจอกันบ่อยๆก็ตลกรัวๆ
อ๋อ แล้วชอบไหมครับ
อืม
ไม่เจอกันบ่อยในแง่ไหนในแบบในแง่ในกองละครหรือว่าแบบ
อุ้ย
ไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยกัน
จริงๆ คือซีรีส์เราก็เพิ่งจะแบบเริ่มถ่ายไปก็คือส่วนใหญ่ก็จะเจอกันพวกนัดไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไปไหนนะตอนนั้น
ก็กินข้าวก็ส่วนมากก็เจอกันในกองบ้างนอกรอบบ้าง
โอ้ย กองน้อย
แล้วแต่ใช่ครับ
ครับแต่ว่าไม่ค่อยอะเพราะว่าบ้านกล้าอยู่ไกลอ่ะ ไกลมากเลยอ่ะ
ไม่ไกลนะครับ
100 กว่าโลอ่ะ อ้าว
ฮะ
ไม่บ้านเขาไกลแล้วเรายังไงไปส่ง
เออ
โอ้ย ก็นานๆทีเจอครับคนนี้เขาหาตัวจับยาก
มีพายกระซิบจากทางบ้านว่าเธอชอบแกล้งต้นกล้า
ใช
เฮ้ย ไม่จริงครับใคร
่ มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
มีครับเยอะเลยครับ
อ่ะพูด
ไม่แกล้งครับคือกล้องถ่ายไม่ทันเอาดีดีกว่า
เชิญ
กล้องถ่ายตอนที่เขาแบบ มากวนผมไม่ทันอ่ะ แล้วคือ มันก็น่าโดนนะครับ
เออเห็นไหมล่ะครับ
เอ้า
ว่าเขาแกล้งผมว่ามันน่าโดน
ไม่ใช่คือกล้องมันถ่ายไม่ทันไง
คุณ คุณแถ
เอาโอเคขอโทษ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากถึงซีรีส์ของเราเลยแบบตัวละครของเราว่ามันจะแบบแสบซนยังไงอะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
ก็ฝากซีรีส์เลิฟยกกำลังสามด้วยนะครับปีนี้ได้ดูแน่นอนแล้วก็ฝากน้องตังไว้ด้วยนะครับ อ่า
ก็ฝากไทม์ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ เป็นตัวละครที่เขียนใหม่ก็มาดูมาลุ้นกันในเรื่องว่าจะเป็นยังไงใช่เพราะว่าในนิยายไม่มีตัวละครชื่อไทม์นะครับ
เออ ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับปีนี้มาแน่ครับ